สวัสดีค่ะ พบกับครูแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นหน่วยการเรียนรู้หน่วยสุดท้ายค่ะ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ เราจะเรียนเรื่อง Using Dictionary วิธีการใช้ Dictionary ค่ะ เด็กๆเตรียมเอกสารประกอบการเรียนรู้ค่ะ หยิบ English Exercise Grade 5 แล้วเปิดหนังสือเรียนหน้า 149 ถึงหน้า 155 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของ Dictionary หรือพจนานุกรมค่ะ Dictionary หรือพจนานุกรม หมายถึง หนังสือรวมศัพท์ภาษาใดภาษาหนึ่ง หรือหลายภาษา จัดเรียงตามลำดับอักษรให้ความรู้เกี่ยวกับคำ เช่น ความหมายของคำ การสะกด การออกเสียง ชนิดของคำ ประวัติ และที่มาของคำ และวิธีการใช้คำค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูประโยชน์ของ Dictionary ค่ะ Dictionary เปรียบเสมือนอาวุธในการพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใช้ หรือผู้ที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองค่ะ English as a second foreign language อันเป็นปัจจัยสำคัญในการหาความหมายของคำในพจนานุกรมค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างขององค์ประกอบของ Dictionary ค่ะ ว่าเวลาเราเปิดไป เราจะพบกับอะไรบ้างค่ะ สิ่งแรกเลยค่ะ Headword pronunciation part of speech sample sentence meaning idiom phrasal verb เดี๋ยวเราจะมาศึกษาต่อนะคะว่า องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ องค์ประกอบแรกค่ะ headword คือคำที่เราต้องการค้นหา หรือคำแรกที่ขึ้นต้นในหน้าที่เรากำลังค้นหานั่นเองค่ะ องค์ประกอบที่ 2 ค่ะ part of speech คือส่วนประกอบของคำในภาษาอังกฤษค่ะ เช่น คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา กริยาวิเศษ ถ้าเราเปิดดูคำศัพท์ เราก็จะรู้ว่าคำนั้นเป็นคำอะไร แล้วส่วนประกอบของคำนั้นเป็นอย่างไรค่ะ องค์ประกอบที่ 3 ค่ะ pronunciation คือการออกเสียง เวลาเราดู dictionary เราสามารถดูได้ว่าคำคำนี้สามารถออกเสียงได้อย่างไรค่ะ องค์ประกอบที่ 4 ค่ะ meaning in forms คือความหมายของคำศัพท์ว่า ความหมายคืออะไร มีกี่ความหมาย คำศัพท์บางตัวมีหลายความหมายค่ะ องค์ประกอบที่ 5 ค่ะ Sample sentence คือตัวอย่างประโยคที่แสดงใหม่ ส่วนนี้สำคัญนะคะ เพราะตัวอย่างของประโยคจะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ องค์ประกอบที่ 6 ค่ะ Idiom describes คือสำนวนที่แสดงดูว่าคำศัพท์นั้นสามารถนำมาสร้างเป็นสำนวนได้หรือไม่ องค์ประกอบที่ 7 ค่ะ Phrasal verb คือวลีที่สามารถนำมาสร้างเป็นคำได้ เช่น sit up take off และยังมีคำอื่นๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูวิธีการใช้ dictionary ภาษาอังกฤษค่ะ วิธีง่ายมากเลยค่ะ ลำดับแรก เปิดหา head word เรียงตามตัวอักษรก่อนหลัง A ถึง Z ค่ะ แล้วดูพยัญชนะต้นตัวแรกของ head word ก่อน ลำดับที่ 2 ค่ะ ถ้าตัวอักษรซึ่งตัวแรกเหมือนกัน เด็กๆก็ดูตัวที่ 2 นะคะ ถ้าตัวที่ 2 เหมือนกัน ก็ดูตัวที่ 3 และดูต่อไปเรื่อยๆ จนมีอักษรที่แตกต่างค่ะ ซึ่งการเรียงก็จะเรียงตามตัวอักษรเช่นกันค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างการใช้นะคะ ว่าการใช้ dictionary เวลาเราจะหาคำศัพท์ เรามีวิธีการอย่างไร เช่น commodity กับ mechanic คำว่า commodity มาก่อนนะคะ เพราะตัว C มาก่อนตัว M ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ สำหรับตัวอย่างที่ 2 นี้มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นในกรณีที่ตัวอักษรเหมือนกันนะคะ มาดูตัวแรกเลยค่ะ W คำว่า when และ western ขึ้นต้นด้วย W เหมือนกันค่ะ เราจึงไปดูตัวที่ 2 แต่ตัวที่ 2 ก็ขึ้นต้นด้วยตัว E เช่นกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะดูตัวที่ 3 ค่ะ จะได้ว่า when มาก่อน เพราะตัว n มาก่อนตัว s ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเทคนิคการดูคำศัพท์ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการใช้ Dictionary เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลองฝึกในการทำแบบฝึกหัดดูค่ะ เพื่อจะได้สร้างความเข้าใจแล้วก็เพิ่มทักษะในการค้นหาคำศัพท์มากยิ่งขึ้นค่ะ Exercise 1. Put the word into the correct order. Put the word into the correct order. ให้เด็กๆนะคะ เรียงคำศัพท์ค่ะ ตามลำดับคำในพจนานุกรมนะคะ มีคำว่า happy careful kind เด็กๆลองเรียงดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ดูจากตัวที่ 1 ก่อนนะคะ เรามาดูเฉลยเลยค่ะ คำแรกค่ะ careful เพราะ C ค่ะ มาก่อนตัว H และคำที่ 2 ค่ะ happy เพราะตัว H มาก่อนตัว K เราจึงได้ลำดับที่ 3 ค่ะ kind เพราะตัว K มาหลังตัว H และตัว C ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาฝึกกันต่อค่ะ ต่อไปค่ะ คำลำดับที่ 4-6 ค่ะ เด็กๆลองเรียงดูนะคะ orange teacher plane ง่ายมากๆเลยค่ะ พยัญชนะต้นต่างกันทั้งนั้นเลยค่ะ เรามาดูคำตอบกันค่ะ orange เพราะตัว O มาก่อนตัว P ค่ะ เราจึงได้ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับที่ 5 plane เพราะ P มาก่อนตัว T ค่ะ ลำดับที่ 6 คือ teacher เพราะตัว T ค่ะ มาหลังตัว P และมาหลังตัว T ค่ะ ฝึกกันต่อค่ะ restaurant hard dangerous ง่ายมากๆเลยค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะเด็กๆ dangerous ขึ้นต้นก่อนนะคะ เพราะตัว D มาก่อนตัว H ค่ะ ลำดับต่อไปจึงได้คำว่า hard เพราะ H มาก่อนตัว R ค่ะ ลำดับสุดท้ายจึงเป็น restaurant เพราะตัว R มาหลังตัว H ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ general lemon crown สามคำนี้ก็ง่ายเช่นกันค่ะ เด็กๆลองเรียงดูนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองดูคำตอบกันค่ะ ลำดับแรกค่ะ crown เพราะตัว C มาก่อนตัว G คำต่อไปจึงเป็นคำว่า general เพราะตัว G มาก่อนตัว L ค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ lemon เพราะตัว L มาหลังตัว G ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ มาฝึกกันต่อค่ะ north occur mango ง่ายอีกเช่นเคยค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ mango เป็นลำดับแรกนะคะ เพราะตัว M มาก่อนตัว N ลำดับที่2ค่ะ north เพราะ N มาก่อนตัว O ค่ะ ลำดับสุดท้ายจึงเป็น occur เพราะตัว O มาหลังตัว N ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ burger burger burden เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลย สังเกตดีๆนะคะ ว่าลำดับที่ 1 2 และ 3 เหมือนกัน ฉะนั้นเราจึงต้องสังเกตลำดับที่ 4 ค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ลำดับแรกคือ burden เพราะตัว D ในลำดับที่ 4 มาก่อนตัว G ลำดับต่อไปจึงได้คำว่า burger เพราะตัว E มาก่อนตัว L ลำดับสุดท้ายจึงได้คำว่า burger เพราะตัว L มาหลังตัว E ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ฝึกกันต่อนะคะกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ Ditch destroy dive สังเกตดีๆนะคะ ว่าตัวอักษรตัวแรกเหมือนกันค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ ลำดับแรกคือ destroy เพราะตัว e มาก่อนตัว i ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ditch เพราะ s มาก่อนตัว v ค่ะ ลำดับสุดท้ายจึงเป็นคำว่า dive เพราะ v มาหลังตัว s ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ มาฝึกกันต่อค่ะ belly balloon banana สังเกตดูดีๆนะคะ ว่าตัวอักษรตัวแรก และตัวที่ 2 เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องพิจารณาตัวที่ 3 ค่ะ มาดูคำตอบเลยค่ะ ลำดับแรกคือ belly เพราะตัว D มาก่อนตัว L ค่ะ ลำดับที่ 2 คือคำว่า balloon เพราะตัว L มาก่อนตัว N ค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ ได้คำว่า banana เพราะตัว N มาหลังตัว L ค่ะ มาฝึกกันต่อค่ะ Magic Machine Melee เด็กๆสังเกตดีๆนะคะว่า ตัวอักษรตัวที่ 1 และตัวที่ 2 เหมือนกันค่ะ พิจารณาจากตัวที่ 3 นะคะ และตัวต่อๆไปค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ ลำดับแรกคือ machine เพราะตัว C มาก่อนตัว G ลำดับที่ 2 ค่ะ magic เพราะตัว G มาก่อนตัว I และลำดับสุดท้ายค่ะ melee เพราะตัว I มาหลังตัว G ค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกนี้ Exercise 2. Put the word into the correct order. Find type and meaning of each word. Put the word in the correct order. Find type and meaning of each word. Exercise ที่ 2 นะคะ ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดให้มาค่ะ ไปเรียงตามลำดับคำศัพท์ค่ะ หาชนิดของคำและความหมายของแต่ละคำด้วยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูเลยค่ะ Teacher, librarian, doctor, nurse, mail carrier, lawyer, firefighter, dentist, engineer, bus driver, actor, author, carpenter, clerk, police officer, artist, hairdresser, parrot, gardener, photographer, reporter, shopkeeper, salesman, writer และ vet.
เรามาช่วยกันทำนะคะคำแรกขึ้นต้นด้วยตัวอักษร A ใช่ไหมคะ เรามี A เหมือนกันถึง 3 ตัวค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องดูลำดับต่อไปค่ะ ลำดับที่ 2 ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า actor actor คำที่ 2 ค่ะ artist artist คำที่ 3 ค่ะ author author คำที่ 4 ค่ะ bus driver bus driver คำที่ 5 ค่ะ carpenter carpenter คำที่ 6 ค่ะ clerk clerk คำที่ 7 ค่ะ dentist dentist คำที่ 8 ค่ะ doctor doctor คำที่ 9 ค่ะ engineer engineer คำที่ 10 ค่ะ firefighter firefighter คำที่ 11 ค่ะ gardener gardener 12 ค่ะ hairdresser hairdresser 13 ค่ะ lawyer lawyer 14 ค่ะ librarian librarian คำที่ 15 ค่ะ mail carrier mail carrier 16 ค่ะ nurse nurse ลำดับที่ 17 ค่ะ parrot parrot 18 ค่ะ photographer photographer 19 ค่ะ police officer police officer 20 ค่ะ reporter reporter 21 ค่ะ salesman salesman 22 ค่ะ shopkeeper shopkeeper 23 ค่ะ teacher teacher ลำดับที่ 24 ค่ะ vet vet และลำดับสุดท้ายค่ะ ลำดับที่ 25 writer writer ตอนนี้เราเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาค้นหาว่าคำแต่ละคำมีหน้าที่อะไรบ้าง และมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ไปกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียงลำดับคำพร้อมให้ชนิดของคำและความหมายค่ะ คำที่ 1 ค่ะ actor ชนิดของคำนะคะ noun ค่ะ หรือคำนามนั่นเองค่ะ ความหมายคือ นักแสดงชาย คำที่ 2 ค่ะ artist ชนิดของคำคือคำนามค่ะ ความหมายคือจิตรกร ลำดับที่ 3 author คำนามค่ะ ความหมายคือ ผู้ประพันธ์ 4 ค่ะ bus driver ชนิดคำนามเช่นกันค่ะ ความหมายคือ คนขับรถประจำทาง ลำดับที่ 5 carpenter ชนิดของคำคือคำนามค่ะ ความหมายคือ ช่างไม้ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ลำดับที่ 6 ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ clerk ชนิดของคำคือคำนาม ความหมายคือ คนขายของหรือเสมียน 7 ค่ะ dentist ชนิดคำนาม ความหมายคือทันตแพทย์ หรือที่เรารู้จักคำว่า หมอฟันค่ะ คำที่ 8 doctor คำนาม แพทย์ หรือคุณหมอนั่นเองค่ะ คำที่ 9 engineer คำนาม ความหมายคือวิศวกร 10 firefighter ชนิดคำนามค่ะ นักดับเพลิงคือความหมายค่ะ ต่อไปลำดับที่ 11 ค่ะ gardener คำนาม ความหมายคือชาวสวนหรือคนสวนค่ะ ลำดับที่ 12 hairdresser คำนาม ความหมายคือช่างทำผมสตรี ลำดับที่ 13 lawyer คำนาม ทนายความ ลำดับที่ 14 librarian คำนาม บรรณารักษ์ ลำดับที่ 15 mail carrier คำนาม คนส่งเอกสาร หรือคนส่งพัสดุค่ะ ลำดับที่ 16 ค่ะ nurse คำนาม พยาบาล 17 pilot คำนาม ความหมายคือนักบินค่ะ 18 photographer คำนาม ช่างถ่ายภาพ 19 police officer คำนาม ตำรวจ 20 ค่ะ reporter คำนาม ความหมายคือ นักข่าวค่ะ ลำดับที่ 21 ค่ะ salesman ชนิดคำค่ะ คำนาม พนักงานขายคือความหมายค่ะ ลำดับที่ 22 shopkeeper คำนาม เจ้าของร้าน ลำดับที่ 23 teacher คำนาม ครู 24 vet คำนาม สัตวแพทย์ และลำดับสุดท้ายค่ะ writer คำนาม นักเขียน เด็กๆสังเกตใช่ไหมคะว่า ชนิดของคำตั้งแต่คำแรกจนถึงคำที่ 25 ทั้งหมดชนิดของคำเป็นคำนามค่ะ เพราะมีความหมายว่าอาชีพนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะครูแดงหวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนรู้เรื่อง Using Dictionary หรือการใช้ Dictionary นะคะ ซึ่งมีความสำคัญมาก เด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ ครูแดงขอฝากการบ้านท้ายบทเรียนค่ะ ใน English Exercise Grade 5 Book 1 Unit ที่ 4 ค่ะ Exercise 2 หน้า 152 ค่ะ เด็กๆจะมีความสุขและเพลิดเพลินกับการทำการบ้านหน้านี้มากๆเลยค่ะก่อนจากกันค่ะ เด็กๆรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ